โฆสามีติปฏิปันภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสายุ นิอัฏฐปุริสาภุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสัง อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินาย
ท่านใดพอที่จะมีเงินมีทรัพย์ก็มาจับไว้ในมือ บาทตั้งแต่บาทหนึ่งขึ้นไป ไม่มีก็ไม่เป็นไร จะพาอธิษฐานชำระหนี้สงฆ์ตามกำลัง มีเท่าไหร่ก็ได้ หรือไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีก็ ไฟน่าจะดับเนาะ
ไฟค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
มันเหมือนน้ำมันไม่ค่อยลง
อืม
โอ้เว้าหลายจะไฟดับว่ะ อ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเด้อ เออเดี๋ยวจะก่อนก่อนก่อนอยู่ผ้ากาวผ้าเว้า ทำไมถึงถึงต้องทำการชำระหนี้สงฆ์ เพราะว่าบางบางครั้งบางคราเราไม่เคยรู้บางทีเราเข้ามาในวัดในวาใช่ไหมแม่ บางทีเราเข้ามาในวัดในวาเรามาเจอมะม่วงเรามาเจอดอกไม้มาเจอมะขาม มาเจอข้าวปลาอาหารที่ครูบาอาจารย์ยังไม่ได้อนุญาตให้บักม่วงเนี่ยเด้อเออเพิ่นว่าเออเอาเอง ให้หน่อไม้เนี่ยเด้อเออเออเอาเองจำได้บ่ จำได้บ่เคยเอาบักม่วงออกจากวัดยามใด บ่ได้คันที่เอาวัดยามใดขออาจารย์มาหาเพิ่น อ่ะวันนี้สิบห้าชำระหนี้สงฆ์ข้าวปลาอาหารคือกันเอามากินมาใส่ก่อนจะเอาออกจากวัดเด้อให้ขอพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เจ้าก่อนมันจังสิบ่ติดหนี้สงฆ์เจ้าเห็นบ่ว่าช่วงเดือนเมษาบ้านใดเมืองใดเพิ่นเฮ็ดพิธีขนทรายเข้าวัดบางเทื่อหมู่เฮาบ่ฮู้แล้วเนาะเข้าวัดแต่ว่าก็บ่เข้าใจ
นั่นแหล้ว
เพิ่นพาขนทรายเข้าวัดเฮ็ดหยังเฮาคือบ่เข้าใจว่าเพิ่นขนมาเฮ็ดหยัง ทรายติดมือติดตีนออกไปเอาธรณีสงฆ์ออกไป เฮาก็สิฮู้บ่เนาะมันละเอียดสำพุ่นเนาะ มันเป็นสำพุ่นหรือบ่อาจารย์แต่ก่อนก็บ่เชื่อแล้วแต่ก่อนผมก็บ่เชื่อ โอ้พ่อพิจารณาไปพิจารณามาเจตนาว่าท่านของวัดนี่ ตกเหียเสียหายไปใส่แม้กระทั่งพระสงฆ์องค์เจ้าเอาของสงฆ์ไปใส่บ่ได้บ่ได้เจตนาเอาไปให้พี่น้องบ่ได้ขอกันนี่ก็ยังผิดเนาะ บ่ได้เว้าเล่นเนี่ยเนี่ยเว้าเรื่องจริง เคยจำมาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ว่าไว้ บางวัดบางว่าครูบาอาจารย์เพิ่นตั้งใจ ขอบูชาดอกไม้ขอบูชาอย่าให้ลูกหลานเป็นเวรเป็นกรรมเด้อหลวงพ่อปานวัดบางนมโคเพิ่นเฮ็ดเอาไว้อาจารย์ของหลวงปู่ฤาษี เออเพิ่นว่าเอาไว้เอ้าตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบ ผีปอบกูเอาหน่อไม้ไปแต่ก่อนตายเด้อ ว้ายแต่ว่ามันมีอานิสงส์อย่างหนึ่งอยู่ได้แม่เดี๋ยวสุดท้าย ผู้ใดสร้างพระตั้งแต่สี่ศอกขึ้นไป โมเมนต์เว้าเล่นครูบาอาจารย์เพิ่นว่าเอาไว้ ใครก็ตามแต่ที่เคยติดหนี้สงฆ์มาหลายภพหลายชาติเป็นหยังทำมาค้าก็บ่ขึ้นเฮ็ดหยังก็บ่เจริญบ่จุงบ่รุ่งเรือง เออ เพิ่นว่าสร้างพระตั้งแต่หน้าตักสี่ศอกขึ้นไป ติดหนี้สงฆ์มาจากภพจากชาติเกิดมาเป็นคนยากคนจน มองมนละมนละคนมนเศร้า เงียบเหงาในหัวใจเจ้าของอันติดหนี้สงฆ์มาจากหลายปีดีดัก เพิ่นสามารถอธิษฐานร่วมเฮ็ดร่วมสร้างเจ้าก็สิไปยากข่อยมารอพระนำเพิ่นบ่ทันเพิ่นว่าเจ้าก็อธิษฐานตัวพระสามองค์เพิ่นประทับอยู่สาธุเด้อข่อยขออนุโมร่วมสร้างนำเพิ่นทั้งสามพระองค์เด้อว่าซั่น แล้วคือกัน แต่ว่าต้องใส่ปัญญาจักหน่อยอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบแล้วก็สิพาอธิษฐานบุญไปนำก่อนรถบุญสิมา พาถวายกันสักการะนำอ่ะตั้งนะโมพร้อมกันสามจบเทื่อหนึ่ง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะถอด โมถอน พุทคลอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุดลอย นะถอด โมถอน พุทคลอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุดลอย นะถอด โมถอนพุทคลอน ทาเคลื่อน ยะเลื่อน หลุดลอย ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ หากมีสิ่งหนึ่งประการใด ที่ข้าพระพุทธเจ้า ได้เผลอหยิบ ได้เผลอจับ ได้เผลอเอาออกไป จากเขตวัดเขตวา เขตศาสนา อันเป็นมงคลยิ่ง ได้นำสิ่งของ ที่ได้ที่ ที่ไม่ได้อนุญาต จากพระสงฆ์องค์เจ้า เอาไปอยู่ไปกิน เอาไปใช้ โดยไม่ได้ขอ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ ข้าพระพุทธเจ้า ได้มาประสานบุญ ประสานกุศล ณโอกาสบัดนี้ พอที่จะเข้าใจ พอที่จะรับทราบ ในจิตเจตนา แห่งความเป็นไป เราลูกเราหลาน ขออาศัยความตั้งใจ อันดีอันงาม ณโอกาสบัดนี้ ขอเจ้าที่เจ้าทาง ได้โปรดรับทราบ ถึงกระแสความตั้งใจ
ใช่เหรอ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ณโอกาสบัดนี้ หากข้าพระพุทธ